สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์นะครับจังหวัดนครปฐมนะเพื่อนๆงานนี้ก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะเพื่อนๆก็เป็นวันที่เขาทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาจำหน่ายขายของก่อนหน้านี้แล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ผมเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับก็ มาจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะเพื่อนๆก็ลงที่สถานี นครปฐมนะครับแล้วก็เดินออกมาด้านหลังสถานีก็จะเจอเลยนะครับอองค์พระปฐมเจดีย์นะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินเที่ยวงาน องค์พระปฐมเจดีย์กันนะครับเพื่อนๆก็ตามมาดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินมาโซน ขายของกินกันนะครับเพื่อนๆก็ เยอะเลยนะครับแต่ละที่นะครับข้าวโพดคั่วโพธารามนะครับ แม่เวียงโพธารามข้าวโพดคั่วแล้วก็ข้าวเกรียบนะเพื่อนๆนะ ป๊อปป๊อปคิงนะครับ มีรสคาราเมลรสเนย เป็นป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคิง ร้านนี้ก็จะเป็น กาละแมนะครับเขาย้อยแม่ทับทิมเพื่อนๆ เขาย้อยร้านแม่ทับทิม กาละแมก็มีหลากสีเลยครับเนี่ย หลากสีสันเลยเพื่อนๆมีทุเรียนมีใบเตยกะทิสด มีชาไทยนะครับ คนก็เยอะมากนะเพื่อนๆนะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะเพื่อนๆเป็นวัน วันแรกนะครับตอนนี้เขากำลังทำพิธีเปิดอยู่นะครับเพื่อน ข้าวหลามนะครับเนี่ย ข้าวหลาม แม่กาญจนานะเพื่อนๆ
ข้าวหลามแม่กาญจนาค่ะแวะก่อนได้จากข้าวหลามสุพรรณนะคะ
มาจากสุพรรณนะครับ โอ้นี่ ร้านดังจาก ติ๊กต็อก เลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ทะเลดอง ทะเลดองก็มีทั้งปูปลาแซลมอนหอยดองนะครับ กุ้งด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่เป็นขนมหม้อแกงนะเพื่อนๆขนมหม้อแกง ไข่เผือกถั่ว ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งนะเพื่อนๆนะคนก็เยอะนะครับเนี่ย บ่ายสามโมงครึ่ง หลนปูม้าน้ำพริกไข่ปู เรามาดูหลนปูม้า นี่นะครับหลนปูม้า น้ำพริกไข่ปู น้ำพริกปลาร้าสับนะครับ น้ำพริกปลาร้าสับ ขนมจาก ข้าวหลาม ข้าวหลามมันแตก คุณจูนนะเพื่อนๆนะ ข้าวหลามมันแตกคุณจูน ขนมหม้อแกง กระแมเขาย้อย นะเพื่อนๆ กระแมเขาย้อยเพชรเจริญยิ่ง ร้านกระแมนะเพื่อนๆนะ แม่ค้าเยอะมากนะเพื่อนๆนะ น้ำพริกต่างๆนะเพื่อนๆนะ น้ำพริกยายสำอางนะครับร้านนี้ ร้านนี้แคบหมูนะเพื่อนๆนะ แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกตาแดงนะเพื่อนๆ ครับ ส่วนนี้หมูแผ่นทอดนะครับ ไม่ใช่ครับปลาหวานนะ ปลาหวานแม่กองนะเพื่อนๆถุงละห้าสิบบาทนะเพื่อนๆนะ ถุงใหญ่ถุงละหนึ่งร้อยนะครับ ปลาหวานแม่กลอง ร้านน้องบูมนะเพื่อนๆ ถ้ามาช่วงเย็นจะคนจะเยอะกว่านี้นะเพื่อนๆนี้ตอนนี้ยัง ประมาณบ่ายสามอยู่เลยนะครับเนี่ย ร้านนี้เป็นร้านข้าวหลามจิ๋ว สูตรบางคนทีนะเพื่อนๆนะ ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนที ข้าวเหนียวปิ้งเพื่อนข้าวเหนียวปิ้งอัญชันไส้กล้วย กระบอกละยี่สิบห้าบาทนะเพื่อนๆ ตรงนี้โคคาโคล่าเลย อืม โคคาโคล่า อืม ร้านนี้ ปลาหมึกทอดนะครับหมึกไข่ หมึกไข่ทอด หมึกทาโกะ หมึกทาโกะ อ๋อตรงนี้เป็นหมึกทาโกะนะเพื่อนๆนะ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะแม่ปูนะเพื่อนๆนะ ขนมเปี๊ยะร้านดัง ลูกชกเหรอ ลูกชก อ๋อนี่ครับลูกชกเพื่อนๆลูกชก คล้ายๆลูกจากนะครับ อืม อีหอยโข่ง โอ้มีบรรดาหลายหอยเลยครับ ข้าวเนื้อปูแกะ ร้านนี้เป็นร้านยำทะเลนะครับยำเด็ด ที่เด็ดยำนะเพื่อนๆนะ มียำปูยำกุ้งยำแซลมอนนะ มียำไข่แมงดาด้วยนะเพื่อนๆนะ หอยหอยนางรม ยำลูกชิ้นนะครับฝั่งโน้น ฝั่งนี้เป็นยำลูกชิ้นนะเพื่อนๆนะ บิงซูเกาหลี คนเยอะมากนะเพื่อนๆวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับเนี่ย ก็ เป็นวันแรกนะครับที่เปิดพิธีนะครับ แต่ว่าร้านค้าเข้ามาก่อนหน้านี้หลายวันแล้วนะเพื่อนๆนะ ร้านค้าเข้ามาตั้งก่อนหน้านี้ หมูทอดกระเทียมสดนะครับ แหนมหมูน้ำลำไยสดนะเพื่อนๆน้ำลำไยสด ตลาดเยอะมากนะครับแม่ค้าเยอะมากนะ <laughs> ซอยยาวเลยนะเพื่อนๆนะ ร้านนี้เลยเพื่อนๆข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับเนี่ย ข้าวเกรียบเห็ดหอม ขายดีมากเลยนะครับเนี่ย แม่ค้าใส่กรอกใส่ถุงแทบไม่ทันเลยครับเนี่ย แม่ค้าเยอะมากเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดที่เห็นแปดคนแล้วนะครับร้านนี้แม่ค้า ช่วยกัน ร้านนี้เชฟเบิร์ดหมูกรอบนะเพื่อนๆนะ หมูกรอบ ร้านนี้ก็ขายดีนะครับคนต่อแถวยาวเลยนะเพื่อนๆนะ เชฟเบิร์ดหมูกรอบ โดนัทญี่ปุ่น ทอดกันสดๆเลยนะเพื่อนๆโดนัทญี่ปุ่น เนื้อปะล่ะเนื้อย่างโคขุนโคนยางคำนะเพื่อนๆนะ เนื้อย่างโคขุนโคนยางคำ
นะจ๊ะไม่เมื่อไม่คาวจ้ะ น้ำยำเรามะนาวสดแท้กันเลยนะคะแวะกันก่อนเลยการันตีความอร่อยเลยนะคะน้ำยำอร่อยแน่นอนนะคะมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะแวะก่อนนะคะ
มีรสชาติหลายอย่างเลยนะเพื่อนๆนะ รสชาติหมาล่า น้ำตก
ยำได้เยอะได้จ้ะยำได้เยอะได้
กับผัดกระเพราคั่วกลิ้งน้ำจิ้มแจ่ว
ถ้าไม่อร่อยลืมข่าวหรือเมื่อเป็นข่าวนะคะมาคืนได้เลยนะจ๊ะยินดีคืนกันได้เลยจ้ะ
รสชาติดั้งเดิมรสชาติบาร์บีคิว
แวะก่อนเลยนะจ๊ะ แวะก่อนนะคะแวะก่อนนะคะหอยนางรมไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะไม่เมื่อไม่คาวจ้ะ
ร้านนี้ก็หอยนางรมนะครับ
น้ำยำเรามะนาวสดแท้กันเลยนะคะแวะกันก่อนเลยการันตีความอร่อยเลยนะจ๊ะน้ำยำอร่อยแน่นอนนะคะมะนาวสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะแวะก่อนนะคะ
ลูกชก กรอย ลูกชกกลอย ลูกชกลอยแก้วนะเพื่อน
ได้ยำได้เลือกได้ถ้าไม่อร่อยลืมข่าวหรือเมื่อเป็นข่าวนะคะมาคืนได้เลยนะจ๊ะยินดีคืนกันได้เลยจ้ะ
ๆนี่นะครับใครไม่เคยเห็นลูกชก เป็นพวงเลยนะครับ ลูกชก
แวะก่อนเลยนะจ๊ะ
เป็นเม็ดคล้ายๆลูกจากนะเพื่อนๆนะ
หอยนางรมไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะไม่เมื่อไม่คาวจ้ะ
ไก่กรอบ ไก่กรอบ ไก่วิงแซบ ไก่กรอบ ปลาดอลลี่ นักเก็ตชีสติ๊ก น่องไก่กรอบ มีหลายอย่างเลยนะเพื่อนๆนะ งานที่นี่ก็มีวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่สอง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ถึงวันที่สองธันวาคมนะเพื่อนๆ แต่ว่าทางร้านทางแม่ค้าเขาจะอยู่ถึงวันที่เก้านะเพื่อนๆนะ อยู่ถึงวันที่เก้าธันวาคมนะเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วงานถึงวันที่สองนะเพื่อนๆนะ ต่อจากนี้ไปก็เป็นโซน เสื้อผ้านะเพื่อนๆนะ เสื้อผ้าผสมของกินด้วยของกินก็มีนะเพื่อนๆ ลูกชิ้นปลาแท้ลูกชิ้นปลาแท้เยาวราชนะครับร้านนี้ ร้านกินกันจังนะครับนี่ ลูกละสิบบาท ร้านกินกันจังลูกละสิบบาทนะเพื่อนๆ ของฝากนครปฐมนะครับ มีหมูทุบ หมูแดดเดียว หมูกล่อง หมูหวานหมูเค็มหมูฝอยนะเพื่อนๆนะ
มาเจโออยากใส่
มีหลายซอยนะเพื่อนๆแยกไปทางนี้ก็มีอีกซอยนึงครับเนี่ย ร้านนี้เป็นร้านเฮียดำ เฮียดำไก่เฮียดำโคราชนะเพื่อนๆเป็นร้านไก่ หมูก็มีนะครับหมู ไก่ย่างเป็นตัวเลยนะครับ ร้านนี้ก็แคบหมู แคบหมูแม่สมพรนะเพื่อนๆแคบหมูแม่สมพร น้ำพริกหนุ่ม ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าผสม สลับกับของกินนะเพื่อนๆ ร้านนี้เฟรนช์ฟรายยาวนะ เฟรนช์ฟรายยาว มีต้มยำรสต้มยำรสพิซซ่ารส charcoal รสเม็กซิกันนะครับหลายรสเลยเพื่อนๆ
อ๋ออะไรอ่ะเครียด
มีสร้อยข้อมือสร้อยคอนะร้านนี้ ต่างหู
เต้นไปด้วยโยกไปด้วยนะครับอุดหนุนลูกชิ้นกันก่อนนะครับ
ร้านกระเป๋า กระเป๋าใบละร้อย ร้อยสามสิบ ชุดชั้นใน ร้านนี้ร้านขนมไทยนะเพื่อนๆมีตะโก้มีวุ้น โอ้มีหลายอย่าง ขนมต้ม แม่ค้าเยอะมากเพื่อนๆขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ ของแห้งก็มีนะเพื่อนๆมี มีปลาหมึกมีกุ้ง ปลาหมึกกระตอยนะเพื่อนๆนะ ปลาอะไรเนี่ย ปลาวงจืด เหมือนปลากีบนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ยังอีกยาวเลยนะครับ เดินรอบองค์พระปฐมนะเพื่อนๆนะ จะเป็นวงกลมนะครับเนี่ย ด้านนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะเพื่อนๆ เสื้อเชิ้ตผู้ชายกางเกงสามร้อยเก้าสิบ ร้านนาฬิกาครับ นาฬิกาเด็กสวยงามเลยเพื่อนๆนะ ราคาไม่แพงครับร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ วันนี้เราแช่น้ำให้เห็นกันเลย กันน้ำได้ ร้านยำนะเพื่อนๆนะ ยำกุ้งส้มตำ ตำทะเลตำไทย หมูย่างเมืองสุพรรณนะเพื่อนๆเนี่ย หมูย่างเมืองสุพรรณ
นี่กินให้มันหมดก่อนกินเข้าไป
โรยงาด้วย ซี่โครงหมูย่าง ตอนนี้ก็เป็นจำพวกฮอทดอกนะเพื่อนๆนะเบคอนฮอทดอก ข้าวเกรียบ ข้าวโพดคั่ว ป๊อปคอร์นเพื่อนๆ ป๊อปคอร์น ไส้กรอกทอดนะร้านนี้ เการัดจีนเการัดญี่ปุ่นนะครับเนี่ย นี่ครับ อ่า ไข่หมึกทอดนะครับเนี่ย ไข่ปลาหมึกทอด ผมเช็ดเท้านะเพื่อนๆผมเช็ดเท้าก็มี เสื้อผ้าผู้ชายนะครับเสื้อผ้าบุรุษ ร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนๆสวยอยู่นะ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับ ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ
ที่ทำงานใช่ไหม เจ็ดสิบเก้า นี้ ครับ
ขนมเปี๊ยะนะเพื่อนๆ ขนมเปี๊ยะไข่ทะลัก ชิ้นยังใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะ เคบับนะครับเนี่ย เคบับชีส เคบับไก่เคบับเนื้อไก่บวกเนื้อ ปังนึ่งมโหฬาร ปังนึ่งมโหฬารนะเพื่อนๆ เรามาเจอร้านกะละแมอีกแล้วนะเพื่อนๆนะกะละแมเขาย้อยแม่บุญล้อม อ๋อ แต่ว่าเป็นคนละคนละร้านกันนะครับ เป็นกะละแมเขาย้อยเหมือนกันเพื่อนๆแต่ว่าตรงนี้เป็นแม่บุญล้อมนะ
ได้ครับพี่ ลองดูก่อนนะจ้าใหม่ๆกันเลยจ้าร้อนๆกันเลย
ข้าวแตนก็มีนะเพื่อนๆนะ แม่บุญล้อมตรงนี้ก็แม่บุญล้อมกันนะเพื่อนๆนะ อืม ขนมชิฟฟ่อนนะเพื่อนๆ ชิฟฟ่อนเป็นกล่องเลย ขนมจีบ ขนมจีบเสียบไม้นะเพื่อนๆนะ ขนมจีบเสียบไม้ห้าไม้ฟรีหนึ่งไม้ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต่อคลิปที่สองอีกนะเพื่อนๆนะเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมจะ ตัดคลิปประมาณเท่านี้นะเพื่อน ตรงนี้ผมเดินรอบในนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดนี่จะอยู่ล้อมรอบ องค์พระปฐมเลยนะเพื่อนๆนะ ตรงนี้ผมเดินรอบในนะครับเนี่ยเดี๋ยวอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะ เดินรอบนอกก็แล้วกันนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ